วันนี้โกจุ๊บจะพาทุกคนไปกินก๋วยจั๊บญวน แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด เราไม่ได้ไปกินที่อุบล ที่ภูเก็ตเขาก็มี อยากจะบอกว่ารสชาติดั้งเดิมเหมือนที่เคยไปกินมาเลย จะซื้อกลับบ้านหรือทานที่ร้านก็ได้ นี่หมูยอมาจากอุบลของแท้ ขายดีหรือเปล่า ไม่ต้องพูดเยอะ ดูจากปริมาณเล้งที่เขาทำในแต่ละวัน วันนี้ที่สั่งเมนูแรกก็จะเป็นปากหม้อญวนข้าวเกรียบกรอบ ตัวแป้งดี มีทั้งส่วนที่กรอบและนุ่ม ไส้มีความฉ่ำไม่แห้งจนเกินไป จะบอกว่าไส้ทะลักเลยก็ว่าได้ บวกกับโรยท็อปปิ้งหอมเจียวแบบไม่ต้องกลัวเจ๊งกันเลยทีเดียว ไป เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปต่อเมนูที่ 2 กัน เมนูที่ 2 ก็จะเป็นปากหม้อญวนไข่พับ ตัวนี้เราจะตอกไข่กับแป้งลงละเลงบนผ้านึ่ง เมื่อไข่สุกแล้วเราก็จะทำการใส่ไส้ ตัวไส้จะเหมือนกับเมนูที่แล้ว แต่จะเพิ่มหมูยอเข้ามา จากนั้นก็พับทั้งสี่ด้าน และก็โรยด้วยหอมเจียวแบบจุกๆเหมือนเดิม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไปต่อเมนูสุดท้ายกัน เมนูสุดท้ายก็จะเป็นนี่ก๋วยจั๊บญวนพระเอกของเรา แนะนำว่าเมนูนี้ให้ชิมก่อนปรุง เพราะรสชาติอ่ะเขาทำมาอร่อยกำลังดี ของโกอ่ะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลย แต่ก็แล้วแต่ชอบนะ ชิมก่อน ไป ถึงเวลาที่รอคอย เห็นไหม หน้าตาน่ากินมากๆ อย่างแรกอ่ะ น้ำซุปที่เนี่ยเขาหวานน้ำต้มกระดูก เล้งของเขาก็เปื่อยกำลังดี ทานแกล้มกับหมูยอแล้วก็น้ำจิ้มอ่ะเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ต่อมาปากหม้อข้าวเกรียบกรอบนี้ต้องบีบมะนาวก่อนทานนะ รสสัมผัสครบ กรอบ นุ่ม แล้วก็ฉ่ำไส้ สุดท้ายก็จะเป็นปากหม้อญวนไข่พับ ตัวนี้จะให้รสชาติที่ครบรส จะมี texture ที่นุ่มละมุนลิ้นมากๆ แนะนำร้านนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่หาทานอยู่ อร่อยไม่อร่อยอ่ะ ลองดูในจานแล้วกัน ลองมาแลถ้าโกจุ๊บไปกินดี พิกัดข้างเซเว่น ซอยโรงไฟฟ้า ตรงข้ามทางเข้าห้างซุปเปอร์ชิปด้านหลัง อย่าลืมแวะมาลองกันนะครับ